เจ้าของโรงงานต้องรู้เกณฑ์ชะตาชีวิตสำคัญแค่ไหน เพื่อไปดูหลักฮวงจุ้ยในการที่จะสร้างธุรกิจขึ้นมาค่ะอาจารย์
คุณอาจจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ลิมจีเซ้ง ศาสตร์แห่งชีวิต
อาจารย์ลิ้มจีเสงเศรษฐศิริสิริจันทกุล ผู้ที่จะช่วยคุณในการดูเกณฑ์ชะตาพลิกชะตาฟ้าลิขิต
โรงงานเนี่ยฮะ มันเป็นหัวใจของการผลิต มันจะต้องถูกหลักฮวงจุ้ย ถ้าเราสามารถที่จะวางฮวงจุ้ยได้ถูกต้อง มันช่วยส่งเสริมได้ คือเราจะต้องทราบว่าเอ่อเกณฑ์ชะตาเขาเป็นยังไง มีปัญหาไหมยังไง
ค่ะ
เราจะปรับแก้ยังไงฮวงจุ้ยที่เขามีอยู่แล้วหรือว่ากำลังเลือกอ่ะ
ค่ะ
เราควรจะเริ่มต้นยังไง ถ้าต้นทุนมาดีอยู่แล้วมันก็ง่าย อาจารย์ก็ไม่เหนื่อยมาก หลักๆที่ล่าสุดที่ทำไปก็คือศาลเจ้าแม่ทับทิม
มีศาลเจ้าแม่ทับทิม
ที่อุทยานจุฬาร้อยปี
จุฬาร้อยปีค่ะ
อาจารย์ก็เป็นคนไปวางฮวงจุ้ยและเป็นคนไปยกเสาเอกให้ แล้วก็เมื่อสร้างเสร็จอาจารย์ก็เป็นคนไปทำพิธีเปิดให้
อืม
แล้วก็เบิกพระเนตรเจ้าแม่ทับทิม ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็มีบันทึกอยู่ทั้งหมดนะครับ อาจารย์ก็ทำให้มาตลอด
ทำไมเราถึงต้องเบิกพระเนตรคะ ถ้าบางคนไม่เข้าใจ
ไม่ว่าจะเป็นเทพองค์ไหนหรือเป็นเจ้าที่เป็นตีจู้ไปซื้อมาเสร็จแล้วเราก็ไหว้เลย กว่าจะท่านจะสถิตเนี่ยไม่แน่ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเบิกพระเนตรเราทำให้ถูกต้องสมบูรณ์ตามพิธีโบราณ
อืม
เริ่มต้นได้เลยไม่ต้องรอนานครับ
ธุรกิจนะคะของเจ้าของโรงงานที่อาจารย์ไปช่วยมีที่ไหนอีกบ้างนะคะอาจารย์คะ
ก็มีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวก ศูนย์ที่ดูแลผู้สูงอายุอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มแพทย์นะครับ
ศูนย์ดูแลผู้สูง ค่ะ
ก็หลายแห่งที่อาจารย์ก็ไปวางฮวงจุ้ยไปตั้งศาลให้ เพราะอาจารย์เนี่ยได้ทั้งศาสตร์จีนและก็ทางศาสตร์พราหมณ์นะ
ก็จะมีตรงนี้นะคะที่จะบอกว่า ซี อี โอ Lisa นะคะทำรับเหมาอันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ที่จะช่วยนะคะในการ branding ธุรกิจให้คุณอลิสก็จะแนะนำให้มาดูเกณฑ์ชะตากับอาจารย์นั่นเองค่ะเพื่อที่จะได้รู้ว่าท่านท่านนั้นเนี่ยกำลังจะสร้างธุรกิจแบบนี้เนี่ยเขาเหมาะกับอะไรหรือควรจะปรับอะไรเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับธุรกิจนั้นให้เหมาะกับตัวเองเขาเข้าใจว่าเขาคือธาตุอะไรเขาเหมาะกับงานอะไรสิ่งที่ทำเนี่ยสอดคล้องกันไหมตรงนี้อาจารย์ก็ช่วยได้ที่สำคัญปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์สามารถดูออนไลน์ได้ด้วย
ใช่ครับ ดูทางไลน์ก็มีเยอะครับ มีทุกภาค
ถึงจะคิดว่าแบบเหมือนฮวงจุ้ยมันคือศาสตร์เก่าโบราณอาจารย์ปรับให้เข้ากับยุคสมัยนะคะแล้วก็รองรับกับทุกเจนนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะรู้เกณฑ์ชะตาและช่วยผลักดันลูกก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะคะ
ปกติไม่ได้โฆษณา
อ๋อใช่
ครับ แล้วก็มีหลายรายการพยายามติดต่อเข้ามา อยากจะมาคอนแทค ซึ่งอาจารย์ปฏิเสธหมดเลย เพราะอาจารย์คิดว่า เราทำได้เฉพาะเท่าไหร่เท่านั้นพอ
ค่ะ
ช่วยคนที่มีวาสนาต่อกันเท่านั้น มันจะจำกัดอยู่ในวงที่ไม่มาก แต่คนที่ได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์เนี่ย ทุกคนสัมผัสได้และทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็แนะนำกันมา แค่แนะนำ อาจารย์ก็เหนื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องโฆษณานี่อาจารย์ไม่เคยไม่ได้คิดเลย หลายบริษัทมาติดต่อ หลายรายการมาติดต่ออาจารย์ปฏิเสธหมด คนที่จะได้มาเจอคือคนที่มีวาสนาต่อกันเท่านั้นครับ
อลิสรู้สึกได้รับเกียรติมากๆค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าคุยกับอาจารย์มานานแล้วอาจารย์เพิ่งจะอนุญาตนะคะ มาถ่ายอาจารย์วันนี้แล้วก็ได้แชร์เรื่องของการที่เราเนี่ยจะสร้างพลังในการที่จะสนับสนุนเกณฑ์ชะตาตัวเอง แล้วก็เจ้าของธุรกิจนะคะ อยากจะให้แบบทุกคนประสบความสำเร็จในจุดนี้นะคะ ต้องปรึกษาอาจารย์นัดเวลาอีกทีนึง อาจารย์มีเบอร์กลางให้ไหมคะ ที่แบบจะติดต่อหรือช่องทางไหนได้บ้างไหมคะ
เบอร์อาจารย์ก็จะขึ้นอยู่ที่ หน้าสำนักงานก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเบอร์ที่อาจารย์ใช้มา สามสิบ ปีแล้ว ส่วนใน ไลน์ เนี่ยก็จะแอดไลน์ในลักษณะที่ว่าเข้ามาดูจริงๆ แอดไลน์แล้วอาจารย์ก็จะทำข้อมูลให้นะ แต่ต้องรอนิดนึง บางครั้งก็อาจจะช้าหน่อยนึง ช้าได้พาเล่มงามแน่นอนครับ
ทุกทุกการเติบโตการสร้างตัวตนตรงนี้เป็นจุดเป็นขุมพลังเจ้าของธุรกิจนะคะใหญ่ๆนะคะของประเทศไทยทุกคนนะคะดูเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยในการทำธุรกิจทุกคนแน่นอนอลิสการันตีเลยว่าไม่มีใครที่ไม่ดู
ใช่ครับ
นะคะ จะต้องอิงจากเกณฑ์ชะตาเหมือนที่อาจารย์ได้บอกแล้วว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรชะตาชีวิตของคุณเป็นจุดที่จะ บ่งบอกชี้นำความสำเร็จด้วยต้องขอบคุณนะคะกับอาจารย์ลิ้มจีเสงค่ะพลิกชะตาฟ้ากับอาจารย์เศรษฐศิริสิริจันทกุลค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาโชว์ของได้ของฝากของขวัญอีกแล้ว